ขึ้นไปอะการการดูดิการ การการการ
เฮ้ยโรคจิตว่ะเกม
การถ่ายแบบนี้ทำไมวะเนี่ยการ
ใครถ่ายเกมถือกล้องจะชัด
เฮ้ย ถ่ายอะไรกันเนี่ย
นี่เราอยู่เราอยู่เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเราอยู่นี่ฮัลโหล
เมื่อกี้บอกว่า
เฮ้ยเกมอย่าถ่ายเราเรื่องผิดได้ไหม
จะถ่ายตัวเองอะ
เฮ้ย
โรคจิตแต่ว่าเกม
เราไม่ท
การเอากล้องมาดิ
เอากล้องมา
กล้องแย่งมาสิ
ำไม่นะการเราขัดขืนอย่างกำลัง เต็มกำลัง
โอ้เกมอย่าหนีสิเอออย่ากล้องขึ้นมานะ
ไม่
พวกมึงสองคนแล้วแหละหยุดเลย
ดูสิครับเขางอนพวกเราอะ
เขางอนนะเขาไปตั้งแต่ต้นทีมแล้วต้นทีมเขาก็
น่ากลัวมึงเล่นอะไรเนี่ย
จะว่าไปดูแล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อีกช่วงนึงที่เราทุบหน้าให้อะ
เฮ้ย
อืม